สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับพี่มินอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับหน้าจอเรือนไมล์นะครับของ KAWASAKI Z800 นะครับ ก็รอบนี้นะครับไม่ได้เอารถมาถอดตัวเรือนไมล์นะครับพอดีว่าลูกค้านะครับเขา ถอดเรือนไมล์มาให้แล้วนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือหน้าจอไหม้นะครับ โอเคนะครับผมเราก็มาเริ่มจากการถอดน็อตนะครับผมของตัวเรือนไมล์นะครับผมด้านหลังนะครับ ก็จะมีน็อตที่สังเกตเห็นได้ง่ายอยู่นะครับ4ตัวนะครับ เราก็ทำการถอดออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนด้านบนนะครับผมที่เป็นน็อตเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า มีฝาปิดนะครับพวกนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่รู้มาก่อนบางทีเราไปงัดแงะมันแตกนะครับมันจะเป็นฝาปิดอยู่นะครับให้เรางัดฝาออกมานะครับผมใช้ ปลายแหลมๆนะครับผม งัดฝาครอบน็อตนะครับฝาปิดน็อตนะครับออกมานะครับผม เมื่องัดออกมาได้แล้วนะครับเราก็จะเห็น น็อตนะครับผมที่อยู่ด้านในนะครับก็ลักษณะแบบเดียวกันกับน็อตด้านล่างนะครับให้เราขันออกมาครับ ก็เช่นกันนะครับให้เราทำการถอดน็อตทั้งหมดนะครับแล้วก็คราวนี้นะครับเมื่อเราถอดน็อตทั้งหมดใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะ ยกฝาครอบด้านล่างออกนะครับ ยกออกมาได้นะครับ มันก็จะออกมาทั้งจอทั้งบอร์ดเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับโอเคเอา กรอบหน้าจอไปเก็บก่อนนะครับคราวนี้เรามายกในส่วนของจอกันนะครับ ก็จะมีครอบจออีกชั้นหนึ่งนะครับผมคราวนี้เราก็จะเห็นจอเต็มๆแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนให้เราทำการถอดน็อตนะครับที่ยึดบอร์ดแผงวงจรต่างๆนะครับผม ของ Z800 จะมี ส่วนด้านซ้ายแล้วก็ส่วนหลักตรงกลางแล้วก็มีส่วนด้านขวานะครับให้ถอดออกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะยกแผงวงจรยกบอร์ดจอออกมานะครับ มันจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับของ Z800 แล้วก็ พ่วงด้วยสายไฟเป็นแพรนะครับนี่ เมื่อเราถอดออกเราก็ยกแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ คราวนี้มาถึงส่วนของตัวจอนะครับที่เราต้องยกออกมานะครับเพื่อทำการซ่อมจอไหม้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ขณะที่ถอดนะครับ ก็ทำการแยกไว้นะครับเพราะว่าน็อตคนละไซส์นะครับ โอเคนะครับก็ใช้เครื่องมือนะครับในการ ดูดตะกั่ว ของ ขาวงจรนะครับ ขาจอนะครับออกทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะ ยกจอออกมานะครับผม ตรงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้แผ่นปริ้นบอร์ดนะครับ มีปัญหาชำรุดนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในขั้นตอนนี้ จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ทำไปจนหมดทุกขานะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ คือไม่มีตะกั่วด้านหลังแผ่นปริ้นแล้วนะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะ ยกนะครับ ตัวจอออกจากบอร์ดได้แล้วนะครับ แน่นอนครับ ขั้นตอนนี้ก็ยังคงต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดขาไหนติดอะไรยังไงเราต้องกลับไปแก้นะครับ คราวนี้ก็เมื่อยกจอออกมาจากบอร์ดแล้วนะครับ ก็ งัดจอขึ้นมานะครับ จากตัวเคสนะครับ โดยจอจะมีตัวล็อกอยู่ด้านล่าง 2 จุดนะครับ เมื่อเราแงะล็อกออกทั้ง 2 จุดนะครับ ด้านล่างก็สามารถที่จะยกจอออกมาจากตัวเคสได้นะครับ แน่นอนครับ ขั้นตอนนี้ก็ยังคงต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เบามือไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีจอเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรายกจอออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการ ลอกตัวฟิล์มออกนะครับ วิธีการลอกฟิล์มนะครับ พี่มินก็จะใช้ความคมของ ใบมีดนะครับผมงัดมันขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตอนเราดึงจอนะครับผมดึงฟิล์มนะครับ ออกจากจอให้เราระวังตัวจอแตกนะครับ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นและให้เราไปเกิดขึ้นกับตัวแผ่นฟิล์มนะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่เราทิ้งนะครับ มันไหม้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเช็ดคราบกาวนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแผ่นฟิล์มนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เรียบร้อยนะครับผมแปะลงไปนะครับ ก็ทำการไล่ฟองอากาศนะครับ เช็ดคราบต่างๆนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนประกอบจอกลับเข้าไปที่บอร์ดของจอนะครับ โดย จุดนี้นะครับให้เราดูให้ขาของจอนะครับ ลงไปที่แผ่นปริ้นนะครับ ทุกขานะครับผม เมื่อลงทุกขาแล้วให้เราขันน็อตล็อกไว้นะครับผมเพราะว่า กว่าเราจะเอาขาลงไปที่ตัวแผ่นปริ้นบอร์ดนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ไม่งั้นเวลาเราทำงานนะครับ มันอาจจะหลุดออกมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวหัวเสียนะครับ เสียเวลานะครับ นี่พวกนี้นะครับต้องลงทุกขานะครับ ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับ ก็ให้เราขันน็อตล็อกไว้เลยนะครับ เพื่อป้องกันการหลุดนะครับ โอเคครับผมก็ทำการขันน็อตให้ครบทุกจุดนะครับ โอเค เมื่อเราขันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาทำการบัดกรีนะครับผมตัวขาจอนะครับผมกับแผ่นปริ้นของบอร์ดจอนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำการประกอบตัวเคสคืนนะครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับซ่อมหน้าจอไมล์ Kawasaki Z800 นะครับผม ก็ไม่ไหม้แล้วนะครับนี่ วันนี้ไม่มีรถลองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้คลิปลองยังไงจะอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับพี่ ครับไอ้ได้ประกอบเรือนไมล์หรือยังครับ ติดไหม ติดดีนะ โอเค โอเคครับพี่ครับ ครับครับครับ ครับครับ